ไอ้พวกนั้นเป็นใครผมว่าเป็นใครกันวะ
ก็ เดี๋ยว
คน
ใจเย็นก่อน พี่วางมีดก่อนสิ
แม่งูเอ๋ย
กูไม่เล่น
ฮะ
กูไม่เล่น
แกต้องเล่นสิ
แต่กูไม่เล่นกูโตแล้วกูเล่นไม่ได้กูอายเขา
แกไม่เล่นแล้วจะไปยังไงเรื่องไปไม่ได้นะแกต้องเล่น แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
<laughs> เอ๋ยให้มันทัดถ้อยคำหน่อยสิแม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กูบอกว่ากูไม่เล่น
ต้องเล่น
กูไม่เล่น
ไม่เล่นจะไปยังไงเราต้องเล่นนิดนึงนิดนึงแม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศก
เอาโยกไปก็โยกมา บอกไม่เล่นโยกตังเลยแกเนี่ย แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหิน
เอ้าบินไปก็บินมา
เออ
เดี๋ยว หายบินก็บินเหยียบหลังตีนกูเนี่ย
ถึงว่าสิเนื้อยุ่ยติดตีนเลย
เออพี่ชาย
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทราย
ย้ายไปก็ย้ายมา กินหัวกินหาง
กินกลางตลอดตัวนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่
พี่เดี๋ยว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 
พี่จ๋า
เดี๋ยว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 
ตีลัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปก่อนสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วิ่งเป็นหมาตื่นทุกจะไปไม่ได้ห่วงกูเลย
พี่กลัวพี่กลัว
นางหนู
จ๋า
สารบัดซะเลยสารบัด
ก็ สารบัดไงอะก็สารบัดแล้วมันไม่ตะละหลุดนะ
ภาษาอะไรของมึง
ไม่สารหลุด
ใช่สารบัดแล้วสารบัดแล้วก็ไม่สลบ
เดี๋ยวก่อนพี่ชาย
ปล่อยดิ
ทำไม
ถ้าอยากจะให้ฉันปล่อยมือปล่อยเอวน้องพี่พี่ต้องวางดาบเสียก่อน
ได้อ้าวงั้นกูวาง
วาง
ฉันจะได้ปล่อย
มันก็แยกกันเลย
แค่นั้น กูก็จะได้แทงพวกมึงง่ายๆเลย
ตายแล้ว
เดี๋ยว
ยังไงกันฮะ
มึงอย่าทำท่าคิดเลย
ตกใจ
เดี๋ยวเรตติ้งกูตกหมด
พี่วางดาบก่อนวางดาบก่อนฉันจะได้ปล่อย
วางดาบก่อน
ได้
ใจเย็นก่อน
คุยกันรู้เรื่องนะ
ใจเย็นพี่
เออ
อ้าวกูวางดาบ
ใจเย็น ก็แค่นี้แหละ
ฉันจะได้ปล่อย
แค่นั้นแหละกูก็จะได้แทงพวกมึงง่ายๆ
ค่อยๆพูดค่อยๆ
เดี๋ยว
ใจเย็นพี่ใจเย็นนะพี่วางดาบก่อนเดี๋ยวหนูจะสารบัดให้
หามาตัวเท่าไหร่อีตัวเนี้ย เดี๋ยวใส่ถุงให้ด้วย
200กูก็ไปแล้ว
นี่เป็นเรื่องอะไรกัน
เดี๋ยวก่อนครับพี่ชาย